มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ท่านเปรียบชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนกับเรานั่งขบวนรถไฟ ขบวนหนึ่ง เราก็ขึ้นรถไฟขบวนหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็รถไฟขบวนนั้นก็วิ่งพาเราเคลื่อนที่ไป พอถึงสถานีหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกให้เราลงสถานีนั้น เราก็ลงสถานีนั้นครับ ในขณะที่ลงเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าจะมีรถไฟ จะมารับเราเมื่อไหร่ พอเราลงสถานีนั้นเราก็ได้ พบเจอใครบางคน แล้วก็เหมือนกับได้รู้จักกันได้มีปฏิสัมพันธ์กับเขานะครับ สุดท้ายเราก็แต่งงานกับเขา มีลูกมีหลาน สร้างบ้าน สร้างครอบครัว นะครับ อยู่สถานีนั่นแหละ เราก็สร้างบ้านสร้างครอบครัว ซื้อรถนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ มี คนรับใช้นะครับ มีสวนสวยงามเลย อยู่มาวันหนึ่งครับ นายสถานีคนนั้นก็มาสะกิดเราว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนสถานีแล้ว แล้วเขาก็ดึงเราครับขึ้นรถไฟขบวนนั้นเลย แล้วก็เคลื่อนที่ออกไป ถามว่าตอนที่ นายสถานีนั้นดึงเราขึ้นรถไฟเคลื่อนที่ออกไปนั้น เรายอมแต่โดยดีไหมครับ ไม่ เราเศร้าเสียใจไหม เศร้าเสียใจ เพราะเราสร้างสิ่งต่างๆมากมาย ใช่ไหมครับ มีครอบครัว มีคนที่เรารัก มีบ้านเรือน มีรถยนต์มากมายเลย ตรงนั้นแหละครับ ทั้งๆที่เราก็รู้ดีว่าเราแค่มาหยุดสถานีนั้นแค่ชั่วคราว แต่เวลาที่เราจะต้องจากสถานีนั้น สถานีชั่วคราวนั้นเรากลับยึดมั่นถือมั่น ว่านั่นบ้านเรา รถของเรา คนรักของเรา ลูกๆของเรา เราไปยึดมั่นสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์แค่ชั่วคราวเท่านั้น นะครับ แล้วมันก็นำความทุกข์ กับเรามากมายครับ ไอ้ความเศร้าโศกเสียใจของเราเนี่ยแหละ ความอาลัยอาวรณ์เราเนี่ยแหละ ก็ทำให้จิตใจเรา อยากที่จะกลับมาสู่สถานีนั้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ทั้งๆที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพียงแต่ว่าไอ้รถไฟขบวนนั้นน่ะมันก็จะเคลื่อนที่นำเราไปส่งอีกสถานีต่อไป ซึ่งสถานีต่อไปนั้นเราจะได้พบเจอกับลูกเมียของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะพบเจอคนอื่น และเราก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ใหม่ มีปฏิสัมพันธ์ใหม่ สร้างบ้านใหม่ สร้างรถใหม่ พอวันที่จะจากสถานีนั้นเราก็เศร้าเสียดายโหยหาอาวรณ์กับสถานีนั้นเหมือนกันเหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเราก็เคลื่อนไปสู่สถานีใหม่ พวกเรานะครับ เราขึ้นขึ้นลงลงสถานีแห่งชีวิตเนี่ยนะครับ มาหลายภพหลายชาติ จนพระพุทธเจ้าท่านอุปมานะ ท่านบอกว่า เลือดของเราจากการที่เราถูกประหารชีวิตนะอันนี้เอาเคสที่ว่าเราถูกประหารชีวิตตายไม่ได้ตายโดยปกตินะครับ เลือดของเราที่ถูกเขาฆ่าเนี่ย เอาเลือดหลายๆชาติมากองรวมกันยังมากกว่ามหาสมุทรทั้งสี่ในโลกนี้ทั้งหมดมารวมกัน คือน้ำในมหาสมุทรยังไม่เพียงพอกับเลือดที่เรา ถูกคนอื่นฆ่าตาย หรืออีกอุปมาหนึ่งนะครับพระพุทธเจ้าบอกว่าน้ำตาที่เราไหลจากการพลัดพรากจากการที่ต้องจากสถานีนั้นๆไปเนี่ยน้ำตาที่ไหลลงมาเนี่ยเอาน้ำตาเนี่ยมารวมกันทุกภพทุกชาตินะครับยังมากกว่ามหาสมุทรทั้งสี่ ในโลกนี้อีกนะครับ หรือแม้กระทั่งอุปมาหนึ่งครับบอกว่าที่เรานั่งอยู่ไม่มีที่ใดในโลกนี้ครับที่เรานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ ข้างใต้แผ่นดินนั้นจะไม่มีกระดูกของเราฝังอยู่ด้านใต้ หมายความว่าอะไรครับเราเกิดเกิดตายตายขึ้นขึ้นลงลงสถานีเนี้ยไม่รู้จักจบสิ้นข้างใต้เราเนี้ยมีกระดูกของเราที่อาจจะเกิดเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรก็ตามแต่ ฝังอยู่ด้านใต้นี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็เห็นเช่นเดียวกับที่เราเห็นแหละครับท่านก็เกิดความเบื่อหน่ายในความที่จะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้อีกนะครับ จนในที่สุดท่านก็ค้นพบวิธีการนะครับค้นพบวิธีการโดยท่านก็มีพระสูตรหนึ่งที่ท่านตรัสว่า สติปัฏฐานสี่นะครับท่านก็บอกตัวเบื้องต้นเลยนะครับก็คือสติปัฏฐานสี่เนี่ย เป็นทางสายเอก ทางสายเดียวที่จะขนสรรพสัตว์ออกจากกองทุกข์ แปลว่าถ้าเราจะอยากจะออกจากขบวนรถไฟขบวนนี้นะครับ มีทางเดียวครับต้องเริ่มต้นด้วยสติปัฏฐานสี่ คำว่าสติปัฏฐานเมื่อเช้าผมพูดแล้วสติแปลว่าอะไรครับ ความระลึกได้นะครับความระลึกได้ ของจิตคือการนึกขึ้นได้ระลึกขึ้นได้นั้น ต้องมีการอาศัยการสร้างเหตุนะครับต้องมีเหตุมีปัจจัยด้วยนะสติเนี่ยมันอาศัยอะไรเป็นเหตุครับจะระลึกได้ขึ้นมามันต้องอาศัยอะไรเป็นเหตุครับ เมื่อเช้าบอกไปแล้ว ความจำใช่ไหมครับหรือ ถ้า ในภาษาพระเราเรียกว่าถีระสัญญาคือความจำได้แม่นๆจำสิ่งนั้นได้แม่นๆจนวันหนึ่งเราเผลอ เราไม่มีสิ่งนั้นมันจะเกิดการระลึกขึ้นได้หรือการระลึกรู้นะครับ